นีน่า ณัฐฐา ควงคุณแม่เผยเส้นทางสู่นักแสดง ห้าร้อย ล้าน เมินข้อระหาบังคับเด็กทำงาน ลืมฉายาสาวน้อยมหัศจรรย์คนใหม่ นีน่า ณัฐฐาสาวน้อยมหัศจรรย์วัยเก้าขวบที่ได้รับฉายาว่าเบลล่าสอง แสดงละครประกบพระเอกสุดฮอตมาแล้วหลายคน ไม่ว่าจะเป็นณเดชน์ คูกิมิยะ มิกค์ ทองระย้า นิชคุณ วันนี้ขอเปิดจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการบันเทิง ตั้งแต่อายุเพียง ห้า เดือน และคุณแม่แพรพร ขอเคลียร์คำครหา หลังคนเมาบังคับลูกทำงานหาเงิน ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ นีน่าตอนนี้เป็นนักแสดงมหัศจรรย์รุ่นใหม่ก็ว่าได้ ล่าสุดได้เล่นกับณเดชน์เรื่องธี่หยด แต่ ห้าร้อย ล้านแล้ว รู้สึกยังไง นีน่า รู้สึกดีใจค่ะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่า สามสิบเก้า ล้าน โห ห้าร้อย ล้าน เล่นกับพี่ณเดชน์เป็นยังไงบ้าง นีน่า ตอนแรกหนูขี้อายค่ะ หล่อมาก พอเห็นเขาก็อุ๊ย เล่นกับซุปเปอร์สตาร์ จะได้ไหมเนี่ย ตื่นเต้นมาก แต่พอได้เล่นกับพี่เขาจริงๆ รู้สึกว่าเข้ากันได้อยู่ค่ะ เจอวันแรก นีน่า เขาแกล้งอยู่ค่ะ สมมติหนูนั่งอ่านบทอยู่เฉยๆคนเดียว หรือกินข้าวก็เดินมาบอกว่าขอโทษนะ แล้วตดใส่ค่ะ หัวเราะ บางครั้งก็เรอใส่ค่ะ สนิทกันเลยไหม นีน่า หัวเราะ ถามว่าเราปุ๋งเอาคืนไหม ไม่ออกค่ะ หัวเราะ เขาสอนอะไรเราไหม นีน่า มีฉากหนึ่งที่ยากมากๆ หนูเล่นไม่ได้เลย หนูก็จะเอายังไงดี ลองไปปรึกษาพี่แบร์ดู เพราะเขาคือซุปเปอร์สตาร์ พี่เขาก็ให้คำแนะนำมาดี บอกว่าลองตั้งสติดีๆก่อน แล้วลองเข้าถึงบทจริงๆ เราก็ทำได้ค่ะ เห็นความเก่งของลูกตั้งแต่เกิดไหม แพรพร ไม่ค่ะ น่าจะ สามถึงสี่ เดือน นีน่าเข้าวงการเล่นโฆษณาตั้งแต่ สี่ เดือน จุดเริ่มต้นยังไง แพรพร เพื่อนชวนไปแคสโฆษณา มามี่โปโกะค่ะ ก็เลยลองไปดู นางก็ทำได้ เขาโยนลูกบอล นางก็คลานไปเอาได้ เขาบอกให้ไปตรงนั้นตรงนี้ นางก็ทำได้ทุกอย่างตามคำสั่ง กว่าจะมีสาวน้อยมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นมาในวงการบันเทิง คุณแม่บอกว่าตอนแรกเกือบจะไม่มีน้องแล้ว แพรพรพยายามเยอะมาก ตั้งแต่แต่งงาน สี่ถึงห้า ปี พยายามมีลูกตลอด ธรรมชาติไม่ได้ก็ไปลองวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ติด รอบที่ ยี่สิบ ถึงติดค่ะ ลงทุนกับการจ่ายค่าหมอไปเท่าไหร่ แพรพร น่าจะล้านกว่าๆ ตอนนั้นอยากได้ลูกมาก ตอนนั้นคิดว่าครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้ว แต่ก็ไปมูก่อน ก่อน ยี่สิบ ก็ไปมูทุกที่ สุดท้ายก็ได้น้องมา อยากได้ลูกสาวหรือลูกชาย แพรพร ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ เรารับหมด ทำไมครั้งที่ ยี่สิบ ถึงแตกต่างกว่า สิบเก้า ครั้งที่ผ่านมา แพรพร เราไปวัดแห่งหนึ่งที่อุดรค่ะ ไปขอแล้วพระอาจารย์ท่านบอกว่า ครั้งนี้ได้แน่นอน น่าจะเป็นผู้หญิงมาพร้อมรูปและทรัพย์ ตอนนั้นก็ไม่ได้หวังค่ะ ก็กลับมาที่กรุงเทพ ถึงเวลาไปใส่ตัวอ่อน แต่เราก็ไม่รู้ว่าตัวอ่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย ใส่ตัวอ่อนเราก็พักผ่อน พอเราต้องไปตรวจว่ารู้เพศแล้วนะ หมอบอกว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็คิดว่าท่านสุดยอด หัวเราะ เป๊ะเลยค่ะ เราก็น้ำตาไหลร้องไห้กันทั้งคู่ กลับไปหาพระอาจารย์ไหม แพรพร ไปตลอดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ คุณพ่อเป็นคนอังกฤษ เขาเชื่อทางนี้ไหม แพรพร เขาก็เชื่อทางนี้นะคะ ก่อนมาทำครั้งสุดท้าย คุณพ่อไปนั่งสวดโบสถ์ร้อยแปดกับเราที่วัด ตั้งแต่ทุ่มจนถึงสี่ทุ่ม สวดทุกวันพระ เขาเชื่อเรื่องนี้ด้วย คุณพ่อคุณแม่เล่าให้นีน่าฟังไหม กว่าจะได้เรามันยากมากเลย นีน่า น่าจะเคยเล่าให้ฟัง แต่ลืมไปหมดแล้วค่ะ แม่เล่าให้ฟังว่าไปขอที่นั่นนะ พอหนูไปวัดนั้นที่ไร พระอาจารย์ก็จะเรียกหนูว่าลูกสาวค่ะ โฆษณาแรกตอนสี่เดือน ตอนนั้นลูกยังเบบีอยู่เลย ใครแนะนำให้เอาลูกไปแคส แพรพร เพื่อนสนิทแม่ที่คอนโดค่ะ เขาน่าจะเห็นว่าน้องอวบและน่ารักมั้งคะ หัวเราะ ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง เพราะครั้งแรกค่ะ ซึ่งครั้งแรกก็ได้เลย ถ้าที่ไหนเปิดแคสติ้งแล้วมีน้องนีน่าไป คนอื่นกลับบ้านหมดจริงไหม แพรพร จริงค่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน พอไปถึงเขาก็จะพูดว่านีน่ามาหรอ กลับกันดีกว่า ถ้านีน่ามาเราไม่ได้แล้ว สิ่งแรกที่จำได้ตอนกี่ขวบ นีน่า สามขวบค่ะ ถ่ายละครเรื่องแรก ตอนนั้นก็ดีใจ เพราะหนูชอบแสดงอยู่แล้ว แล้วรู้ว่าตัวเองดังขึ้นนิดนึงก็ดีใจค่ะ ตอนนั้นเยอะสุดโฆษณากี่ตัว แพรพร น่าจะ สิบสองถึงสิบสาม ตัวได้ค่ะ ถ้ารวมมาถึงตอนนี้ว่ากี่ตัวจำไม่ได้ค่ะ หัวเราะ นีน่ามีความสุขกับการถ่ายละครโฆษณา แต่เริ่มงอแงตอนไหน แพรพร ประมาณสองขวบเริ่มงอแง กลัวกล้อง กลัวไฟ ไม่กล้าเข้าใกล้ แม่ก็ให้เขาหยุด จนถามเขาว่าจะถ่ายรูปไหม จนเขาบอกว่าถ่าย ถึงกลับมาถ่าย ตอนนั้นใครถือกล้องเขาไม่เล่นเลย เขาจะเดินหนีร้องไห้ไม่เอากรี๊ดกรี๊ดค่ะ ทำไมอยู่ๆกลับมา แพรพร ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หัวเราะ ตอนโฆษณาเป็นสิบสิบตัวเงินมหาศาล พอน้องบอกว่าไม่เอาแล้ว แพรพร แม่ไม่ใส่ใจเรื่องเงินค่ะ ทุกวันนี้ถามเขา ถ้าเขาเต็มใจที่จะเล่น เต็มใจที่จะรับงานก็โอเค แต่ถ้าวันไหนเขาบอกว่าไม่ เราก็พร้อมที่จะหยุดณตอนนี้และอนาคตด้วยค่ะ นีน่าอยากหยุดไหม นีน่าไม่อยากค่ะ ตอนเขาชวนไปแคสธี่หยด คุณแม่บอกลูกยังไง แพรพรไปลองดู แค่ลองดู เพราะทุกคนเป็นคนไทยหมดเลย หมวยหมดเลยที่ได้ นางเป็นฝรั่งอยู่คนเดียว หนังเรื่องแรกเลยไหม นีน่า เรื่องที่สองค่ะ เรื่องธี่หยด พอหนูไปแคส หนูก็ทำตัวไม่ให้ดูฝรั่ง หัวเราะ หนูก็แคสปกติของหนูไป ตอนแรกหนูคิดว่าไม่ได้หรอก ฝรั่งขนาดนี้ ตอนที่รู้ว่าได้ หนูอ้าปากเลยค่ะ แพรพร ตอนนั้นอยู่อังกฤษ เราไม่คิดว่าจะได้ เพราะคนอื่นดูไทย แต่เขาดูเป็นฝรั่ง ผมก็สีนี้ ธี่หยดเป็นหนังผีแล้วกลัวผีไหม นีน่ากลัวมากค่ะ ประทับใจที่สุดคือพี่ณเดชน์ นีน่า หล่อน่ารักค่ะ อยากบอกอะไรพี่แบร์ นีน่าคิดถึงพี่แบร์นะคะ พี่แบร์ติดดินยังไง นีน่า ถ้าเขากินข้าวในกองจะไม่แยกค่ะ จะกินด้วยเป็นแบบบ้านๆค่ะ เป็นธรรมชาติค่ะ เจอพี่นิชคุณเรื่องอะไร นีน่าภาพวาดค่ะ พี่นิชคุณเล่นเป็นคุณอาของหนู ไปแคสได้ยังไง แพรพร น้องเพิ่งสามขวบครึ่ง เป็นหนังผีที่เวลาแคสเขาให้เอาเชือกมาผูกคอ แม่จะดึงเขาออกแล้วไม่เอาไม่เล่น เราไม่อยากให้เล่น เราดูว่าบทมันหนักไป ไม่น่าจะเล่นได้ ไม่น่าจะสื่อออกมาได้ ก็บอกว่าไม่เอาดีกว่า เขาก็บอกว่าลองหน่อยแม่ ก็เลยลองเข้าไป นางก็เล่นได้ แม่น้ำตาไหลเลย แคสยังไง นีน่า จำได้แค่ตอนถ่ายที่ผูกเชือกค่ะ ตอนนั้นหนูอยู่ในตู้ หนูกลัวความมืดมาก มีตุ๊กตาของเราอยู่ในนั้น ต้องมีไฟฉายติดตัวค่ะ เล่นกับพี่นิชคุณ เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกรู้สึกยังไง นีน่า หนูไม่อายพี่นิชคุณเลยค่ะ แต่หนูอายผู้จัดการพี่นิชคุณค่ะ หน้าเขาหล่อมากเลย ผู้จัดการนิชคุณกับพี่แบร์ นีน่าต้องพี่แบร์ เพราะพี่แบร์ดูอยู่หัวเราะ พี่มิกค์ ทองระย้าก็เป็นอีกคนที่เราได้เล่นด้วย นีน่า พี่มิกน่ารักมากเลยค่ะ เวลาว่างก็ชวนกันเล่น ติ๊กต็อก ค่ะ นีน่าไปเล่นละครกับหนิงปณิตาได้ยังไง แพรพร น่าจะพี่นีโน่ค่ะ เห็นนีน่าในโฆษณาเดตตอลก็เลยให้ทีมงานตามนีน่าไปแคส ตอนนั้นยังไม่เคยเจอคุณหนิงค่ะ เจอคุณหนิงก็น่ารักมาก เป็นกันเอง นีน่าน่ารักมาก ใจดีมากๆเลยค่ะ แพรพร เป็นละครเรื่องแรกของนีน่าค่ะ นีน่า เวลาอ่านบทแม่บอกให้ทำความเข้าใจให้มากที่สุด แต่ละครที่ยากที่สุดของหนูน่าจะเป็นละครตอนสามขวบ เพราะตอนนั้นเล่นเป็นแฝดค่ะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่ง ถ้าเป็นผู้ชายก็ acting ง่ายมากๆค่ะ เพราะหนูเป็นคนห้าวค่ะ ไปเรียน acting ไหม นีน่าไม่เคยเรียนค่ะ น้องเล่นได้ยังไง แม่สอนอะไร แพรพรไม่ได้สอนอะไรเลยทำเองทุกอย่างช่วยต่อบทบ้างแต่ไม่มากเท่าไหร่แต่บอกว่าต้องทำอารมณ์ยังไงต้องคิดยังไงแล้วเขาเข้าไปต่อเองความสามารถในการ acting ได้จากใครแพรพรน่าจะฟังพ่อมากกว่าเหมือนจะ acting ดีที่สุดหัวเราะพ่อขี้เล่นค่ะนีน่า daddy เคยเล่นหนังค่ะเคยเล่นสมัยก่อนตอนอยู่ลอนดอนแพรพรหรอคุณแม่ไม่เห็นรู้เลยนีน่าพ่อเล่าให้หนูฟังหัวเราะมีคนบอกว่าน้องเล่นละครกับพี่เบลล่าก็ได้ฉายาเบลล่าสองเป็นลูกครึ่งเหมือนกันด้วยรู้สึกยังไงนีน่ารู้สึกดีใจที่ทุกคนบอกว่าเป็นเบลล่าสองเพราะหนูเป็นแฟนคลับพี่เบลล่ามาตั้งแต่เด็กดูบุพเพสันนิวาสทุกตอนก่อนหน้านั้นไม่เคยร่วมงานกับพี่เบลล่านี่เป็นครั้งแรกตอนเจอกันครั้งแรกก็อายมากๆนั่งนิ่งๆจนพี่เขาเดินมาหาเดินมาคุยด้วยเราคุยด้วยไปเรื่อยๆจนสนิทกันเหมือนใครตะขาบกันมามีความน่ารักเป็นกันเองพอได้รู้ว่าต้องเล่นเป็นพี่เบลล่าตอนเด็กรู้สึกยังไงนีน่าดีใจค่ะตอนนั้นหนูก็รู้สึกว่าต้องมาเล่นเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ดังมากๆหนูจะเล่นยังไงดีให้ดูเหมือนเขาตอนเด็กจริงๆเราก็ไปมองพี่เขาเวลาเล่นดูในจอเวลาเขายิ้มมุมปากยังไงเขาเบะปากยังไงอยากจะบอกอะไรพี่เบลล่านีน่าคิดถึงอยากร่วมงานกับพี่เบลล่าอีกเยอะมากเลยค่ะอยากเจอกันอีกร่วมงานกันอีกในอนาคตไม่ว่าจะละครหรือหนังพ่อภูมิใจกับลูกขนาดไหนเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์คนใหม่ของเมืองไทยแพรพรเขาภูมิใจมากไม่หยุดพูดเลยค่ะยิ่งย่ากับปู่อยู่ที่โน่นพูดถึงตลอดแต่เขาอยากให้ลูกเขาเล่นละครตลกบ้างการแสดงก็ได้ร้องเพลงก็ได้ภาษาก็ได้แต่มีดราม่าน้องแค่เก้าขวบทำงานหาเงินให้ครอบครัวได้แล้วก็มีกระแสตีคุณแม่ว่าบังคับน้องทำงานหรือเปล่าแพรพรไม่ได้บังคับค่ะนีน่าไม่ได้บังคับค่ะหนูอยากทำเองแพรพรคนชอบเราก็มีคนเกลียดเราก็เยอะเขาก็คงคิดว่าเราบังคับลูกไหมเรื่องนี้ก็อยากให้ลูกเล่นเรื่องนี้ก็อยากให้ลูกรับทุกอย่างโฆษณาก็จะรับอีกแล้วแต่เราถามลูกก่อนว่าอยากเล่นไหมอยากรับไหมถ้าเขาบอกไม่เราก็ไม่รับอยู่แล้วค่ะแต่คนอื่นไม่เข้าใจกับเราคุยยังไงตอนรับงานแพรพรให้เขาดูบทก่อนเล่นวันไหนบ้างรับไหมนางก็บอกว่ารับแล้วเราถามเขาว่าระหว่างเรียนกับทำงานถ้าหนูเหนื่อยจะเลือกอันไหนเขาบอกว่าขอหยุดเรียนก่อนก็ได้ไหม นีน่ารู้สึกภูมิใจที่หาเงินได้ เพราะได้ช่วยทุกคนในครอบครัว ภูมิใจในตัวเองที่ได้ขนาดนี้แล้ว เอามาช่วยครอบครัวดีกว่าค่ะ นีน่าตัดสินใจเองว่าจะรับหรือไม่รับ คุณแม่ไม่ได้บังคับ นีน่าไม่ได้บังคับเลยค่ะ ล่าสุดนีน่าเพิ่งรำบวงสรวงองค์พญาศรีสัตตนาคราช ที่นครพนมทำไมถึงได้ไป แพรพร แม่บนไว้ค่ะ พอรู้ข่าวว่าได้หนัง ถ่ายหนังใกล้จะเสร็จแล้วแหละ แต่พอดีมีโอกาสได้ไปไหว้พระธาตุพนม ก็เลยแวะไปบน น้องเข้าไปด้วยน้องหลับ แม่เลยลงไปคนเดียว ไปแล้วรู้สึกว่าไปนั่งปุ๊บน้ำตามาจากไหนไม่รู้ ร้องไม่หยุด มีคนแก่ๆคนหนึ่ง เดินมาถามว่าจะพาใครไปไหว้ปู่หรือเปล่า ต้องเอาเขาลงมานะ ถ้าไม่เอาลงมาก็จะไม่หยุด เราเลยต้องวิ่งไปอุ้มลูกมา พอไหว้เสร็จแม่หยุดร้องไห้ ตอนนั้นตกใจว่าทำไมเขาถึงรู้ เขาบอกว่าท่านมาสีเขียวมาเลยนะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปใส่ชุดสีเขียว ตอนนั้นบ่นว่าอะไร แพรพรให้หนังสามร้อยล้านค่ะ พอเธอรู้สามร้อยล้าน น้องก็เลยต้องไปแก้บนค่ะ ตอนนั้นแม่ก็คิดว่าท่านมานะคะ เหมือนท่านมาหาเรา เป็นท้องฟ้าเหมือนองค์ท่านสีทองค่ะ